ไปดูตอนต่อไปเลยครับ ทะเลมรณะเป็นทะเลจริงหรือ
หรือ Really? อ๋อเออคนนี้ฝึก R ยัง R
ท่านหัวหน้าผจญภัยมานานแล้ว
มีช่วยฝึก R ให้คุณกรยัง
มานานหลายปี ความใฝ่ใฝ่ฝันอันสูงสุดของท่านคืออะไรหรือขอรับ
แม่ทำอะไรให้
ฉันอยากเป็นเจ้าแห่งมหาสมุทรทั่วเล่า
แม่ทำอะไรให้
ทั่วล่า ความฝันของท่านช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน
นี่เยอะเหลือเกิน
ฉัน
โอ้
ฉันจะได้ตามเก็บสะสม ฟันทองไปทั่วโลก และ
นะ ฟันทอง
เมื่อเวลานั้นมาถึงฉันจะเป็นหัวหน้าโจรสลัดที่มีฟันทองเต็ม
ไหนมีฟันทองไหมอ้าปากดิ
ทั้งปากเลยล่ะ
อ้าปาก
ทำไมเอาแต่คิดถึงฟันทองล่ะเนี่ย
เนี่ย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 
ส่วนฉันฝันฝันอยาก อยากจะไปที่ทะเลมรณะตามตำนานที่เล่าลือกัน ทะเลมรณะอยู่ที่ทวีปเอเชียไม่ใช่เหรอ แล้วมันก็ไม่ใช่ทะเลด้วย อะไรนะ เป็นไปได้ยังไง
หน้าเปลี่ยนแล้วนี่ หน้าแบบ
ทะเลมรณะเป็นทะเลสาบน้ำเค็ม ที่ลึกที่สุดในโลก
ไปกิน กินข้าวมาดิ
ด้วยปริมาณเกลือสูงทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ จึงได้รับการตั้งชื่อว่าทะเลมรณะยังไงล่ะ นกแก้ววะ
น้ามาอ้ำสุดท้ายเลย
ในเมื่อความฝันของแกพังทลายลงแล้ว ก็ไปตามหาฟันทองกับฉันเถอะ
เดียว
ฮึ ที่ที่ฉันอยากจะไปกลับเป็นทะเลมรณะ ที่ไม่ใช่ทะเลจริงๆไปซะนี่
เดซี่ ทะเลมรณะ
ท่านหัวหน้าให้ฉันไปทะเลมรณะเถอะ ท่านเอาฟันสีทองของฉันไปแล้วกัน แกมันไม่เคยแปรงฟันเลย ใครจะไปอยากได้ฟันเน่าๆของแกกันล่ะ รีบไปทำงานต่อเดี๋ยวนี้เลย
ไปนะฮะ วัน
โอเคจบแล้วนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปเลยนะครับ
เนี่ย